สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีเดี๋ยวเรารับกลับเข้าสู่ Monster Hunter Rise Sunbreak นะฮะ หลายๆคนน่าจะมีโอกาสได้ลองกับ quest รูปแบบใหม่ที่ชื่อว่า Follower Collab Quest นะฮะ ซึ่งเป็น quest solo ที่เราจะได้ไปเล่นสู้ร่วมกันกับเหล่า NPC นะฮะ ซึ่งในโหมด Quest นี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะฮะ Quest แรกชื่อว่า Follower Quest อีกอันหนึ่งชื่อว่า Support Survey ซึ่งในส่วนของ Follower Quest เราจะไม่สามารถเลือก NPC ได้นะฮะ แต่ว่า Support Survey เราจะสามารถเลือก NPC ที่เราผ่าน Quest ใน Follower มาแล้ว แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คนแรกนะฮะ Fiorayne นะฮะ ก็เป็น Balance Hunting Style can flexible handle anything a quest might throw out นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ balance นะฮะ ก็คือเข้าไปทำ damage ด้วย แล้วก็ support เราด้วยนะฮะ ผมรู้สึกว่าเธอจะวางกับดักด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็คือทำทุกอย่าง overall หมดเลย แต่ว่าไม่ได้แหลมไปทางใดทางหนึ่งสักเท่าไหร่นะฮะ ในส่วนของ skill ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าค่อนข้างจะออกไปทางโจมตีนิดนึงนะ แต่ skill ค่อนข้างเยอะนะครับ มี recovery up คือ skill support และ skill ดูแลตัวเองเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้สไตล์การเล่นตัวเองนะฮะ แล้วก็ต้องการเหมือนกับมีเพื่อนร่วมทีมจริงๆ สักคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็น NPC นะฮะ ตัวละครถัดมานะครับกับกาเลียสนะครับ use pure charisma นะฮะ couple with the skill wide range to also use item on allies ก็เท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ย รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเน้นไปทางใช้ silk bind skill บ้างบางช่วงนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าก็จะมีจังหวะที่สลับมาใช้ skill support ด้วยเหมือนกัน หลักๆ แล้วก็ skill กลางๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเขาจะมี skill บาง skill ที่ค่อนข้างเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเลือกอาวุธที่เหมาะกับเขาไปด้วยนะครับ คือแม่งใส่ Slugger มาด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาให้ไปเล่นดาบ <laughs> โล่ดีไหม อะไรอย่างนี้นะฮะ Rapid Mob เอยอะไรเอยนะ ก็อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจะต้อง concern เหมือนกันในการเลือกอาวุธให้กับ NPC นะ ที่บางคนเขาใช้ได้มากกว่า 1 อาวุธนะครับ ต่อมานะฮะกับลูชิค่านะฮะ ก็อันนี้เป็นตัว main หลักที่ผมชอบมากเลยนะ Focus solely on attacking with proper support she can dish out the damage นะครับ ก็เป็นตัวละครที่เน้นโจมตี monster ซะส่วนใหญ่นะครับ มีช่วยเหลือบ้างนะครับ แต่ว่าก็จะน้อยหน่อยหลักๆ เน้นไปที่โจมตีนะฮะ จะสังเกตได้ว่า skill เธอค่อนข้างจะเน้นไปที่ยิงกะเอาตายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็หลักๆแล้วเป็น skill เกี่ยวกับปืนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นปืนหนักปืนเบานะ ผมว่าเล่นได้หมดเลย แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเธอยิงทุกกระสุนนะฮะ จริงๆก็มีบอกอาวุธนั่นแหละ แต่ว่าหลักๆแล้วก็เกี่ยวกับปืนซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อาวุธที่เธอถือได้ทั้งหมดก็3 3ใน4ก็เป็นปืนเป็นอาวุธระยะไกลนะครับ แล้วก็มี gun lance ด้วยอีกอันนะฮะ ถัดมานะครับกับอัลโรนะครับ เป็น Seasoned Warrior นะครับ คือผมอยากเรียกว่า Senior มากกว่า Seasoned ยังไงก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ Reliable Rock Suffering No Ailment and standing firm in the face of raw and wind นะครับ ก็ผมจะบอกว่า skill เขาสมคำล่ำลือมากนะฮะ ดูป้องกันเหล่านั้นสิครับ Wind Resistant Fire Resistant Water Resistant Thermal Resistant Ice Thunder Dragon คุณเลือกมาเลยมีอันไหนบ้างที่มันเป็นธาตุในเกมนี้ แม่งกันทุกอย่างนะครับ แม่งกันทุกๆสิ่งจริง ๆ นะฮะ คือจะเป็นตัวที่ยืนอยู่ในสมรภูมิตลอดนะครับ ไม่มี stun ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เท่าที่ผมลง quest กับเขามาก็ไม่เคยเห็นตายนะครับ แต่หลักๆแล้วก็มันไม่ได้support สักเท่าไหร่นะครับ หรือเราโดน stun หรืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาช่วยเคาะนะฮะ อาวุธประจำตัวของเขาเป็น gunlance แต่ผมไม่เคยโดน Wyvern Blast เขายิงใส่นะ ผมว่าเกมมันน่าจะ nerf ไว้นะครับ ไม่ให้ไปขัดจังหวะผู้เล่นนะครับ ก็น่าจะแอบใส่ไว้มากกว่านะฮะ Hunting Style ก็ Movement Defensive ประมาณนั้นนะฮะ แต่จริงๆสไตล์แล้วมันไม่ค่อยจะได้บอกอะไรเท่าไหร่นะ จริงๆเราจะต้องมาอ่านสไตล์ของ NPC อีกทีหนึ่งน่าจะเข้าใจได้มากยิ่งกว่านะฮะ ถัดไปกับเจนนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร balance นะครับ Always seek for opening to attack นะฮะ meaning healing and support can get overlooked นะครับ ก็จะเหมือนกับ ฟิโอเรนนะ แต่ว่าอาจจะมีลืม heal มากกว่านะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้คำนี้จะถูกหรือเปล่า ก็ผมว่าอาจจะเทียบกับเธอไม่ได้อะผมรู้สึกว่าฟิโอเรนน่าจะครอบคลุมมากยิ่งกว่านะครับ เรื่องของ balance เรื่องของการช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับ ก็คือด้วยความที่อาจจะเป็น promising rookie ด้วยมั้งอาจจะเป็นตัวละครที่แบบใส่เนื้อเรื่องมาว่าเป็นตัวละครใหม่นะ stat อาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องของสไตล์เนี่ยก็คือค่อนข้างจะเหมือนกันนะฮะ อย่าง Attack เนี่ย frequency แต่ healing เนี่ยก็ infrequent นะฮะ แต่ว่าเนี่ยแหละ attack กับ healing นี่คือของ Fiorayne เหนือกว่าอยู่แล้วนะฮะ ถัดมานะฮะ กับ Rondin skill at support using Unsoul Hem special item flash and sonic for all นะครับ ก็เป็นตัวที่มี gadget ติดตัวเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชกับดัก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คนส่วนใหญ่ไม่พกแล้วไม่ใช้นะครับ โดยเฉพาะ Sonic เนี่ยตัวดีเลยนะ ไม่ค่อยมีใครจะพกแล้วมีโอกาสใช้น้อยมากนะฮะ ในส่วนของ skill ก็ค่อนข้างจะดาดๆและไม่มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็อาวุธที่ถือประจำก็เป็น Switch Axe ก็เหมาะกับ skill ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไร จะเน้นไปที่ support มากกว่านะครับ แม้จะเป็นตัวละครที่movement เป็น balance นะ หัวหน้าหมู่บ้านฟูเกนนะฮะ His legacy skill knowledge and bag of toad From Hojo make him hunting force นะฮะ เป็นตัวเน้น offensive เน้นโจมตีนะครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องของการ support ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ skill ก็อย่างที่เห็นนะครับ สายดาบยาวโคตรๆเลยนะฮะ ไม่มี skill ที่มา sup ดาบคู่กับค้อนเท่าไหร่ในการช่วยของ stamina นะครับ เพราะงั้นก็ให้เขาถือดาบยาวไปอะไรดีแล้วนะ อย่าไปเปลี่ยนอาวุธให้เขาเลยนะ ถัดมากับที่ฮิโนอะนะฮะ ก็เป็นตัวละคร support นะฮะ Her smile support everyone on the hunt เดี๋ยวนะ รอยยิ้มเธอมัน support ได้จริงเหรอ โอเค ผมว่าได้อยู่นะ <laughs> ไว้ her healing keep them breathe นะครับ ก็เป็นตัวสาย support นั่นแหละ attack infrequency นะฮะ healing frequency อาวุธที่ถืออยู่ก็มีระยะประชิดอันนึงเป็นขุยค้อนนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นปืนเบากับเป็นธนู ในส่วนของ skill ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธระยะไกลนะ ถือค้อนอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัว support นั่นแหละ ถัดมาที่มิโนโตะนะครับ support Hinoe and all the other hunters by drawing attention of the monster อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ ก็อาวุธที่ถืออยู่ก็เป็น Lance กับ Hunting Horn นะฮะ skill นี่คือแบบถึกมากนะฮะ Defense 7 เลยมี Agitator Attack Boost ใส่มา 3 ใส่เหมือนงั้นๆไปนะฮะ Resuscitate Recovery Windproof นี่น่าจะเหมือนคุณลุงเลยนะฮะ ก็มีเรื่องของ Thermal Resistance Para Sleep Mud นะครับ ก็เป็นตัวแท้งนะฮะ ยืนรับ damage ได้มากกว่าแล้วไม่ค่อยจะทำ damage หรอกนะฮะ Attack Frequency ก็ as required นะฮะ Healing Frequency เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อาจจะด้วยความที่ผมออก quest กับเธอบ่อย ผมรู้สึกว่าเธอไม่ค่อยจะได้ heal อะไรพวกนั้นนะฮะ สุดท้ายนะครับกับอาจารย์คาคาชินะฮะยูซูชินะครับ ก็เป็นตัวละครเดียวที่สามารถเล่นได้ทุกอาวุธนะฮะ Set an example for his pupil by using all weapon skill that in switch skill swap and support นะฮะ ยังไงดีล่ะ คือด้วยความที่พอเล่นทุกอาวุธเป็นนะ skill มันก็จะมั่วซั่วประมาณนี้นะฮะ คือแบบแม่งมีทุก skill ของทุกอาวุธที่อาจจะได้ใช้นะครับ แต่ว่าไม่มีสุดสักทางเลยนะครับ สายการเล่นก็เป็น balance นะฮะ ซึ่งผมกล้าการันตีเลยว่าไม่ใช่ balance นะฮะ attack frequency as required healing infrequency นะฮะ มาต่อที่ตัวที่ผมอยาก recommend กันบ้างนะฮะ เริ่มที่ตัวแรกกับลูชิก้านะครับ เป็นตัวละครที่เน้นโจมตีแล้วเป็นสายแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เธอทำหน้าที่ของเธอไปนะฮะ เธอจะยืนระยะไกลยิงกระสุนมันแทบทุกประเภทนะฮะ Sticky ไม่ทำให้ stun นะฮะ เนื่องจากเธอไม่ได้ใส่อาทิไอ Slugger เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกัน เธอเป็นตัวละครที่ถืออาวุธระยะไกล เพราะฉะนั้น Defense ก็จะต่ำนะครับ โดน one shot ค่อนข้างจะบ่อยนะ ยิ่งเป็น quest หลังๆ ที่มีพวก Elder Dragon โจมตีแรงๆ เธอก็จะล้มค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดไปวิ่งตัดทางเธอทำให้มอนมาโจมตีทางเดียวกับที่เธอยืนอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องเสียเวลาไปชุบ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็อาจจะโดนมอนโจมตีในขณะที่ชุบด้วยเช่นเดียวกัน ตัวละครถัดมาที่อยากจะแนะนำให้ใช้ก็คือมิโนโตะนั่นเองนะครับ เป็นตัวละครสาย Defense ที่มีลักษณะพิเศษตรงที่ชอบใช้ skunk นะฮะ นั่นก็คือเรียกความสนใจ monster รวมไปถึงมี skill Silkbind ของแลนซ์นะที่ทำให้เธอสามารถดึงความสนใจของ monster มาได้ด้วยอีกต่างหากนะฮะ นั่นทำให้คือ 2 ต่อเลยนะฮะเป็นตัวแท้งที่ทำให้ผู้เล่นสร้างจังหวะเข้าไปโจมตีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงปล่อยให้อีก NPC หนึ่งทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่นะครับ และก็ขอพูดถึงอีก 2 NPC ที่ผมไม่อยากแนะนำให้เอามา แล้วก็ขอรวบรัดพูดไปพร้อมๆกันเลย นั่นก็คือฟูเกนแล้วก็ยูซุชินะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้อารมณ์แบบชอบใช้ skill Silkbind ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับ พวกสาย expert นั่นแหละ แล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็น NPC อะครับ Silkbind แม่งรีแบบโกงมากๆนะฮะ เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับว่าฟูเกนเพิ่งใช้ skill ของดาบยาว ซึ่งใช้ 2 แมลงไปนะครับ แล้วแม่งใช้อีกแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะนั่นหมายความว่าเจ้าพวกนี้รู้สึกว่าจะไม่มี delay ในการใช้ skill Silkbind นะครับ แล้วก็ยูซูชิเนี่ยด้วยความที่เหมือนกับ role ของเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ skill ตลอดเวลา switch skill กลับไปกลับมา แล้วก็เหมือนกับ show off เรื่องของการใช้ skill บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอา 2 คนนี้ไปด้วยเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นคน CC แล้วก็เป็นคน support มากกว่าครับ 2 คนนี้เขาจะเป็นคนทำ damage แบบไม่สนใจหมูหมากาไก่อะไรเลย ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดคุณเอาปืนไปเนี่ยมันจะสร้างความลำบากให้เจ้าพวกนี้มากเนื่องจากว่าถ้าเกิดมอนตามเราเขาก็จะต้องวิ่งตามมอนแล้ววิ่งตามเราด้วยอีกที ซึ่งแทบจะไม่มีโอกาสได้ทำ damage หรือว่าใช้ท่วงท่าพิเศษแล้วก็อาจจะไม่โดนด้วยเช่นเดียวกัน และนี้จะเป็นอีกเรื่องที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ชอบใจมาก ๆ นะ NPC บางคนที่สามารถใช้ gadget ได้นะครับ ถ้าเกิดเขาวาง trap เขาจะไม่ทำอะไรกันอีกเลยครับ อย่างที่เห็นในวิดีโอนี้นะคือยูซูชิเป็นคนวาง trap นะครับ แล้วเขาจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากไปยืนข้างๆ trap ฮะ แล้วก็รอให้มอนลงมาติดกับดัก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เสียเวลาและไร้สาระมากนะครับ คือ NPC จะไม่ทำอะไรเลย จะสูญสิ้นเป้าหมายของตัวเองทั้งหมด เพื่อที่เป้าหมายเดียวก็คือทำให้มอนตกกับดักนะฮะ แล้วเขาก็จะตะโกนใส่เราอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆว่ากูวางกับดักอยู่ตรงนี้นะ รีบทำให้มอนมาตกเร็วๆเข้านะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะหลบเลี่ยงเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ให้ลองพา เหล่า NPC เหล่านี้ไปออก quest ดู หรือไม่ก็ในระหว่างที่ทำ follower quest นะครับ ก็พยายามสังเกตดูว่าคนเหล่านี้เขามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่เราน่าชวนออกไป hang out ด้วยบ่อยๆ หรือว่าบางคนควรจะแบนออกจากกลุ่มไปเลยนะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตคุยแล้วนะครับ ก็เป็นว่าวันนี้เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่นออนไลน์บ่อย หรือว่าออกไปข้างนอกบ่อย ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เล่นกับบน Switch แล้วแบบจะต้องเล่น quest คนเดียว หรือใครที่ยังอยู่ระหว่างการเคลียร์ quest ให้ครบทุก quest นะฮะ จริงๆแล้วผมมีอีกวิดีโอที่พูดถึง Layer Armor เมื่อเราเคลียร์ quest ครบทุก quest ไปแล้วจะได้รับบทมานะครับ ก็วันนี้เอามาฝากกันยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับผมมากๆครับ สวัสดีครับ